เอมมี่กลิ่นปทุมเก่งมากๆ เอมมี่เคยได้บทเรียนครั้งสำคัญในชีวิต น้อยคนนักจะรู้ว่าสาวเอมมี่กลิ่นปทุมเคยผ่านเรื่องราวที่ยากที่สุดในชีวิตมาเหมือนกัน ย้อนไปเมื่อหลายปีก่อนช่วงที่เธอวัยรุ่นเจ้าตัวมีวิธีแบบคนทั่วๆไป แต่รู้สึกอยากจะไปตรวจภายใน เลยเลือกไปโรงพยาบาล และเรื่องที่ไม่คาดคิดก็มีขึ้น เมื่อหมอบอกว่า เรามีก้อนในตัว ซึ่งสิ่งที่เป็นส่วนมากจะพบได้ในผู้หญิงนี่แหละ แถมไม่คิดว่าจะเจอกับตัวเอง เนื่องจากไม่ได้มีอาการใดๆ รู้อีกทีสายไปแล้ว จำได้ว่านอน คิดเยอะมากก่อนหน้านี้ยังไม่มียาที่มีประสิทธิภาพสำหรับรักษาผ่านมาได้ เพราะคนใกล้ตัวเลย ดีที่เวลานั้นคบกับคุณซีศิวัฒน์ เป็นอีกหนึ่งคนที่ช่วยไว้ดีมาก เขาจะคอยหาความรู้ข้อมูลเพื่อทำให้เข้าใจง่ายขึ้น เป็นอยู่ประมาณ 7 ปีกว่า พยายามเป็นอยู่ให้ปกติที่สุด รู้สึกเหมือนกับเราจากไปตอนไหนก็ไม่รู้ กว่าเขาจะเอาออกให้ ต้องรอหลายปีเลย ในที่สุดก็สามารถเอาออกจากตัวได้ และพักฟื้นอยู่สักพักก็เริ่มหายดี แน่นอนว่าหลังจากนี้ก็ไปโรงพยาบาลอย่างสม่ำเสมอ การที่รู้เร็วจะทำให้เตรียมตัวได้ทัน อีกทั้งยังช่วยยับยั้งการเติบโตของที่มันจะลามได้อีกด้วย เจ้าตัวนั้นยังรับบทเรียนของ ต้องไปเล่าให้กับผู้หญิงท่านอื่นฟังอีกด้วย อย่าละเลยกับตนเองพักผ่อนให้เพียงพอ เราไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างข้างใน ฉะนั้นต้องรอบคอบ ดูแลให้ดีเท่าที่จะทำได้ ไม่จำเป็นต้องอาย ไม่ใช่สิ่งที่น่าอาย กลัวอะไร สมัยนี้ทุกอย่างทันสมัยหมด แล้วยิ่งถ้ายิ่งรู้ไวก็ยิ่งดี ดีใจที่ผ่านมาได้